มะน้อย
อืมมะน้อยนะคะมะน้อย
ควานใหม่ครับ
มะน้อยหน้าบูดด้วยนะคะวันนี้
เดี๋ยวพ่อมันจะกระสุ
เอาสีจันมาไม่ได้ครับ
เอาเป็นไร
ไม่ทราบว่าเชือกนี้ชื่ออะไรครับ
เอาแสนคูณจำแสนคูณไม่ได้เหรอ
คุณไม่ได้เหรอ ตัวใหญ่แค่นี้ครับ
นี่นะนั่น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 
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พบกับพวกเราช่อง น้องแสนคูณตัวแสบนะคะ วันนี้ นี่พี่โมเมนะคะ เชิญมา เลี้ยงวันคล้ายวันเกิดของ น้องโมเม นะคะ วันนี้ อาหารเยอะแยะเลยระหว่างรอน้องแสนคูณนะคะ เรามาดู ว่ามี
ไม่จะเสือก
ใครมาบ้าง
ภูมิหล่นแน่นอน
โอ้วันนี้อาหารน่ากินมากเลยนะคะ วันนี้พี่โมเม
มามามา
โอ้ยพี่โมเมจะเปิดงานก่อนแล้วนะคะตอนนี้ โอ้นี่เจ้าภาพสวยจังเลยวันนี้
กระต้นนี้ ไม่กระต้นนี้อ่ะ ตัวเพชร
ดูวันนี้นะคะ เจ้าภาพของเราสวยมากเลย
อ่าตัวเพชร กระต้นดี
โอ้
ตั้งมกตั้งหกมัด
ค่ะ อุ้ยได้ใครมาด้วยนะ
ครับเร็ว
ได้ใครมาด้วย โอ้ยได้ข้าวหอมมาด้วยนะคะ วันนี้
มะน้อย
อืมมะน้อยนะคะมะน้อย
ควานใหม่ครับ
มะน้อยหน้าบูดด้วยนะคะวันนี้
เดี๋ยวพ่อมันจะกระสุนเกษียณแล้วนะครับ
<laughs> อืม วันนี้แก้วก็แก้วตาก็มาด้วยนะคะวันนี้ สายจวด
ไอ้จวดมีเด็กน้อยมาด้วย
ไอ้หลานสาวไอ้
ยิ้ม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มยิ้มยิ้มบุสูง
ยิ้มยังไงยิ้ม โอ้ยยิ้มไม่ได้ครับเห็นแตงโมแดงๆนะวันนี้
ไม่ทราบว่าเชือกนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ใครโอ้คนดังด้วยนี่คนดัง
ทราบว่าเชือกนี้สวัสดีครับ
อ๋อนั่นแหละไม่เอาสีจันมาด้วย
หมอสีจันมาไม่ได้ครับ
เอาเป็นไร
ไม่ทราบว่าเชือกนี้ชื่ออะไรครับ
เอาแสนคูณจำแสนคูณไม่ได้เหรอ
คุณไม่ได้เหรอ ตัวใหญ่แค่นี้เหรอ
อ๋อตัวใหญ่แค่นี้
ออกงานแล้วออกง
อ๋อ
ออกงานแล้วออกไหนครับ
อันนี้น่าจะออกงานน้อยๆนะ
งานน้อยอ๋อเขาเรียกว่าขไหน
ไม่ไม่ใช่ขนาดนะเป็นงานน้อยอืมเป็นงานน้อย
ขไหนขไหน เขาเรียกว่าขไหนครับ
อืม
ไอ้หลานสาว
<laughs>
ขี่แก้วตาไหมนี่ขี่แก้วตาไหม
เอฟซีก็ตาม
จะชี้แก้วตาเปล่าวันนี้เจ้าภาพเราสวยมากเลยวันนี้
ชุดนี้ออกงานสามวันติดกันเลย
<laughs>
น้องโมเม
เมื่อวานยังไม่ได้ซักนะครับ
ออกแล้วก็จะไม่ได้ออกอีกนะคะวันนี้
เมื่อวานยังไม่ได้ซัก
แสนคูณเปียกน้ำอยู่เลยค่ะตอนนี้
จะแสดงออกอีก
โอ
ออกงานสามวันนะครับ
้
บุญเหลือ
บนเรือสายป่วนค่ะวันนี้ บนเรือเป็นเด็กชายที่สายป่วน เพราะ โอ้วันนี้แก้วตาสายลุย
แม่บ้านโลกนี่
ข้าวหอม
ลงไหมลูกลงไหม
ลงมาเร็วลงมาเร็ว
เจ็บ เจ็บลง
มากวน <laughs> เป็นลูกสาวช้างแล้วตอนนี้
เอา
อึ๊บอ่ะ
ไป
เอ้า
ไปกินยาไปฝุ่นไป
อืม ก่อนก่อนกินนะคะแล้วก็
ก่อนจะกินอาหารอร่อยต้องกินรองพื้นไปก่อน
ไปไหนคุณคุณ
เฮ้ยวัยรุ่นเราไปแล้วถอยถอยวัยรุ่นถอย ถอยถอย โอ้ยไปหาแต่พี่ยอดทอง
สมาชิกเพิ่มแล้วนี่
โอ้กินนมเฉยเลยครับ
เราไปดูสมาชิกเพิ่มก่อน
กินนมเฉยไม่อายเพื่อนเลย
ไปกวนก่อนไปกวนก่อนไป
เออ
ไปกวนไม่ต้องให้กินหรอก
โอ้ช้างแฝดมาแล้ว
ไปดูสมาชิกเพิ่มนะ
อ๋อทองคำวิ่งมาครับร้องมา อ่าอยู่ใจนู่น
อันนี้ทอง อันนี้ทองแท่ง
ทองแท่งอันนั้นทองคำ
นนทองคำกำลังเดินมา
แม่
ลองถอยโมเม
โอ้ยโอ้เจ้าภาพใส่ก้อนหมูเลยบ้านี่
เจ้าภาพยังไง
เจ้าภาพบ่ได้เลยเจ้าภาพ
เอ้ยถอยถอยเจ้าภาพโอ้ย
ลองช้างครับรอไปงาน
เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพ
อ้าวอันนี้มาไงนี่
ก่อน รอไปงานก่อนเจ้าภาพ
ถอย เมื่อวานไปรายงานแล้วนะสามงานนะครับแสนคูณ
เมมามามาจ้ามามามา
วันนี้งานที่สี่นะครับโอ้
เน่เน่เน่มาเยอะเยอะเยอะ
ต่อใหญ่ลูกหลานได้สิพาไปแหงานนำเขาได้นี่ วันนี้ก็มีงานอีเวนต์อีกนะครับตอนบ่ายสอง บ่ายสองมีอีเวนต์อีกไป ยอดทองได้ไปไหมครับ
ไอ้ดาโคกเอาน้องวัน
งานนี้นี่ไปไปถ่ายอะไรถ่ายสารคดีอะไร ไม่ครับ ไปเหมือนกันนะครับยอดทอง โอ้
อ่ะโคกนะครับโคก
ครับเอาเลยครับโอ้มีของคนด้วย โอ้แน่นอนเลย อันนี้กินนมไม่อายเพื่อนเลยไม่อายไม่อายพี่ๆเลยนะน้องแก้วตา โมเมถอยก่อนโอ้กำลังดูน้องกินนม
เอ๊ะมามามานี่มา
แหมแย่งซีนอีกนะครับแย่งซีน
นี่เออนั่นนั่นกินตรงนั้นถามละ นี่นะนั่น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 กินตรงนั้น นั่นให้กินผัก นี่ไปนี่นะกินผักก่อน
โอ้ลูกชายเราทำไมไปกินหญ้าธรรมชาติแบบนั้น วัยรุ่นเขาจะชอบธรรมชาตินะครับ ไปแล้ว ไม่กินหญ้าต้นแบบนี้นะครับ ชอบธรรมชาตินะครับ เขาชอบธรรมชาตินะครับ
เขาไม่กินหญ้าเขาจะกินยังไง
อันนี้พังข้าวหอม พังข้าวหอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
จกปากอีกแล้วครับ
เฮ้ยห้ามอมมือ
จกปากเป็นหวัดนะครับวันนี้
พัง พังข้าวหอม
แก้วตา
แกตากำลังกินนมอย่ากวนอย่ากวน
แก้วตา
เดี๋ยวโดนขาหลังใส่เลยนะ
โอ้
นาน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  กำลังกินนมครับอย่ายุ่งครับอย่ายุ่ง เจ้าตาบอกอย่ายุ่งนะครับ
ว่าอยู่แก้วตาหายไปไหนไม่รู้ ไม่เห็นอยู่บ้านเลยเห็นแต่พี่นพรัตน์
โอ้ สภาพสวยอันนั้นไปคันเฉยเลย
ร้องอยู่คนเดียว
ไปถูขี้ใครเฉยเลย
โมเมครับเจ้าภาพสายป่วน
ทองคำวันนี้ตากล้องไม่มาหรอครับ มาบอโอ้ตากล้องทำกับข้าวอยู่นะครับแม่บ้านแม่บ้าน นี่ก็มีหลายอย่างนะมี แตงโมกล้วยแตงกวาถั่วฝักยาวแล้วก็มีอ้อยมีหญ้านะครับ วันเกิดน้องโมมี มีทองแท่งนะครับ มาทั้งคู่เลยเสร็จจากนี้ก็ไปลานแสดงต่อลานแสดงก่อนก็ไปถ่าย ถ่ายเอ่อ รายการอะไรไม่รู้ <laughs> นะครับ
งานวันเกิด แล้วมีทองคำ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพเข้างามแท้
ชุดเจ้าภาพสวยมาก
วันนี้เจ้าภาพงามแห้ง
พี่ยอดทองกินไม่ไปไหนเลยแสนคุณเราก็ไปนู่นไปกินยาอะไรไม่รู้ดอกขาวๆ
ดูแล้วน่ะต้องไปอาบน้ำแล้วดูพี่ยอดดิ
โอ้ยมันคันอะไรปะนั่น โอ้ย แสนคูณ
แกตาจะเล่นน้ำแล้ว
อืม
แกตาจะเล่นน้ำสระแล้ว
ไปหาแก้วตาก่อนนะ น่ารักซนนะครับซนน่ารักด้วยน้องแก้วตา ทิวทิวทิว
พี่ยอดเราไปคันด้วยกันพี่ยอดปะ
แก้วตา แก้วตา
พี่พูน
อะไรอะไร
เยอะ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 
ยอดทองเยอะเยอะเยอะ
ไปอยู่บนรถไป พูนมามามาไปคันบ้านเขา
โอ้อยากได้บ้านแล้วครับ เดินเที่ยวเป็นทั่วเลยนะแสนคูณ อยู่ไม่เป็นที่ เดินดินก่อน สาวแก้วตา
มีอะไรมา เอ้ตอกฟินตอกฟิน ตอกฟิน
เล่นดินเล่นดิน อืมเล่นดิน ทั้งเล่นทั้งกินนะครับ แก้วตากินดินแล้วอ้วน อ้วนอ้วน โอ้โอ้นักเลงนักเลงครับ <laughs> กำลังซนนะครับ นะครับขนาดข้าวหอมยังชอบดูนะครับน้องแก้วตา เอฟ ซี เยอะนะครับ สายปวดสายปวดนะ กุ๊ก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 ยอดทองชาแนล เอาข้าวหมินไปไหนครับโอ้ขึ้นรถเรียบร้อยเลย ข้าวหมิน หนูอย่าเล่นมีดนะ
เออตอนนี้
แสนคูณไหนแสนคูณเต้นให้ดูหน่อยดิ
อืม
ไหนว่าเต้นเก่งอ่ะ
ไหนพูดไงเต้นยังไงเต้นยังไงเต้นยังไง
ไหนว่าเต้นเก่ง
ทัดทาระทาระทัดทัดทาระทาระเอวมาแล้วเอวมาแล้วเออเออเออ
ดู
มามา
เรียบ
ไหนพ่อแสนคูณพ่ออุ้ยอ่ะ
ครับผม
มามามา
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากช่องนะ
มาเต้นไหนอ่ะ
แล้วแล้วเอวมาให้ดูหน่อยอยากดูเอวอ่ะ
เนี่ยเหรอเชือกนี้เหรอดูอยู่
เชือกเชือกนี้ก็อยากโชว์เอวเหมือนกันนะครับ
โอ้ยเหยียบตีน
โอ้ยจับตีนเราบัดนี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแสนคูณ
อย่าเนี่ยอย่าเนี่ยเหยียบ
เร็วเร็ว
เร็วเอวมาหน่อยอู้
เอวมายังไงบุญหลายเอาบุญเหลือ
แสนคูณ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ก่อนเลยขึ้นเลย
นั่นกอดคอน้องแล้ว
โอ้ ไม่ได้น้องเขา
กอดคอน้องแล้วพุ่น
น้องเขามีงานนะ
เออน้องมีงาแสนคุณไม่มีงานั่นน่ะ
อันนี้ชอบหยอกแล้วนี่มาตรงนี้
แสนคูณ
สีโดครับสีโด
ไปเลยอะไร
โอ้ไปเร็วครับ
มามามา
สายปวดงานนะครับนี่โอ้
แม่ถอยมาเก้เราครับใจจ้า
ลุง
<laughs> สายปวดงานครับ
กอดเลย เออครับ
โอ้กอดคอครับกอดคอครับ
กอดเลยฮะลูกกอดเลยเบิ่งเอาดินมาใส่
<laughs> ตามภาษาเด็กน้อยครับ
ไป ขอโทษครับถ่ายแล้ว
ลุงเลยกอดน้องเลย
บอยเรื่องนั้นพวกเราถึงว่า
กอดเลยกอดขึ้น
ถ่ายไม่ได้
ขึ้นเลยขึ้นขึ้นยกขาเลยขึ้นเลยขึ้นหวัดมา
นั่นนั่น ตัวผูเด้อลูกเอ้ย
ไม่ไม่
เออ
อันนี้ขนาดแบบว่าฟังกันรู้เรื่องแล้วนะครับ ถ้าเป็นเด็กๆที่ไม่รู้เรื่องนะครับโอ้โหเละตุ้มเป๊ะ
โอ้อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยสวัสดีครับ
ถอยถอยถอย มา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 
ก็ นี่ครับ
มามา
ไม่เอาสัตว์ด้วย
มา
ตั้งเลยน้อง
มามา
สงสัยจะได้ลาบไว้แล้วนะครับนี่
ไปน้ำกันเบิร์ดอะไรเลยดิ
สายป่วนสายป่วนครับ
ไปออนกี่มวยปล่อยต้นมันเลยนะเดี๋ยวมันจะเต็มจี้
เราจะพาบุญหลายใช้เอ้ยบุญเหลือ
ย้อนแสงครับ
แสนคุณงัดให้ดูหน่อยดิงัดเป็นไหม
ใช้จวด มา
ขออภัยด้วยครับ
ลง
อ่ะ
ไปไหนแล้วครับตอนนี้
ย้อนแสงครับ
ย้อนแสง
โอ้ย้อนแสง
มืดครับภาพมืด
อืม
ใจจวดไปแล้วครับใจจวด
อะไรลูก
มา
พี่คูณ
คุณไหนบอกอาบน้ำ
ครับพี่คูณ
เฮ้ยแม่มันตัวไหนแม่
เอวมาเอวมา เขาชอบพันห้าเป็นเหตุนะครับแสนคูณ โอ้ไปเมื่อวานไปแห่กฐิน เมื่อวานไปแห่กฐินนะครับไม่มีไม่ไม่มีเพลงให้แสนคูณเต้นเลยโอ้น่าเสียดายมากเลย
ขึ้นมานั้นทำไมไม่ขึ้นหยอด
เฮ้ย อ้าว เฮ็ดไปทั่วแล้วได้บ้าง
ฮะ บวชบวชบวช เอาบวชคือคุณพ่อมันเลย
<laughs>
มาลงมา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  อ๋อนั่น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  นั่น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  อะไรนะ โอ้ย แก้วตา เตย นี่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  ขอหยอก
ป้า
พูดมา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 
แล้วแล้วแล้ว
มา
แล้วเองหยอกแก้วตาดิ
ไม่ได้แก้วตาไม่เล่นเลย
หยอกแก้วตาอันนี้นั่งขำอยู่นะ
มามาอยู่กับพ่อมาอยู่กับพ่อมา
เมื่อแม่ เมื่อแม่มาเจอลูกโอ้ยอันนี้คึกคักใหญ่เลย เออ
แก้วตากลัวใครมาทำอะไรเสียงดังยัง
แก้วตากลัว เมื่อคุณแม่มาเจอลูก
ดีใจดีใจแม่กับลูกเจอกันดีใจ
เมื่อแม่กับลูกเจอกัน
ยอดไปแล้วลูก งูอันนั้นเลยงูตั้งเลยครับ
เมื่อแม่มาเจอลูก โอ้ดีใจดีใจ ยังไม่ลืมกันอันนี้อะไรนี่
ไอ้ไป
อะไรก็ไม่รู้นี่ยังไม่เคยไปหาแม่เลยนี่
แก้วตากลัวเลยครับวิ่งเลย
แก้วตาแทบวิ่งเลย
อย่าว่าแต่แก้วตายอดทองหลบ ทองหลบไม่มี
แก้วตากำลังงงเขาเป็นอะไรกันแม่
โอ้ย มามามา
ยังไม่ถึงมึงเลย กูยังไม่แตกกูมึงเลยมึงยัง
มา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 
นี่อยากจีบพี่คุณ อยากจีบพี่คุณบ่
มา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 
ถอยลูกถอยถอยไม่มีอะไรกินหรอก ถอยมา
โอ้ยพี่ยอดมีปิกาจูด้วย
<laughs>
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ออกโดยอัตโนมัตินะ
อ้าว
ใช่จับกระดองเอาดิเออจับกระดองเอาไปยัง
<laughs>
ไอพี่ยอดสงสัยพี่ยอดจะคิดถึงแม่นะเนี่ย มึง จับดึงปิกาจูเขาแหมโอ้หัวไหล่อีหลีว่ะ
โหดร้ายมากเลย
คุณแม่เขาหัวไหล่
<laughs> แม่แก้วตาคุณแม่แก้วตาอยากเอาไปนอนกอด
อุ้ยเกียวตาแม่อุ้ยเธอดูเกียวตาห้าวมากเลย
อันนี้มีไหมนี่ ห้าวมากอะ ไม่ใช่ห้าวเขาเอื้อนมาหาวนะครับ
นมตออีกแล้ว
กินนมอีกแล้วหนู โอ้อันนั้นคิดถึงแม่คิดถึงแม่ คิดถึงแม่
กูเบิกกำดินมาใส่นำ มามาลงมามา ไปหา นี่มากอดเจ้าต้านี่แม่แม่ น้องไปเร็วกอดน้องมา มานี่ ไปจบเขาเบิกก็ พี่หาง
อาหารเคลียร์แล้วครับ
กันกันเขาหนาทำทำบ่มือกับหางเขาเลยนี่ เจ้าภาพให้เราครับ
เจ้าภาพนี่แทะแคร์ เจ้าภาพเดินแทะแคร์ทุกเชือกนะครับ แล้วก็เดินไปหาเชือกนั้นเชือกนี้นะครับผมโอ้เจ้าภาพนี่ไม่ธรรมดา คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆดูกระเป๋าร่วง
ตื่นเลยนะ ฮะ
หืม
เออ
เดี๋ยวเราจะตัดคลิปออกเป็นสอง อี พี นะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สอง จะเป็นกินโต๊ะจีนนะครับ อี พี แรกก็ยืนกินทั่วทิพย์ตัวแดนอะไรไม่รู้นะครับ ตัวทิพย์ตัวแดนเลย
อืมดูที่ดูดีเลย จับมือจับมือน้องเลยจับมือน้อง
น้อง
จับมือจับมือ
เล่นกับน้องเล่นกับน้องหน่อยแสนคูณ
จับมือ จับมือหน่อยก่อนหน่อย อืออือชอบไม่นานหน่อยนะมาหน่อยก่อน มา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  มานี่มา
ดาวยังแต่งตัวอยู่
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
โอ้ยเมื่อย
เมื่อยละก่อน
อ่านอนเล่นแล้วบัดนี้กูโอ้ยลูกชาย
ไม่ต้องให้ย่างลงมัน เมื่อยละครับ เอา
อืม เออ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 เป็นไร
เฮ้ยดูฟัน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  อุ้ย ดูลิ้นยาวหน่อยดูลิ้นยาวหน่อย ลิ้นยาวหน่อย มันจะทองมันนอนเล่น เอานอน
นอนอะไรเหมือนอึ่งอ่าง ขนาด เอฟ ซี ยังเรียกอึ่งอ่างเลยอ่ะ
อ่าง
เออ
เอา
ตามช้างชื่ออะไรครับ บุญเหลือ ไหนบุญหลายอยู่ไหนบุญหลาย ทำไมช้างชื่อคล้ายๆกันเลยอ่ะ
อืม
ทำไมช้างชื่อคล้ายๆกันเลยอ่ะ